อย่าบอกบิ๊กบอง
สำหรับเพลงนี้ก็เป็นเพลงไทยของค่ำคืนนี้นะครับ พบกับเราได้ทุกคืนวันเสาร์ขอบคุณมากครับ
เอ๊ะพี่บอมบี้ นี่งานพี่จริงๆเลยใช่ไหมเนี่ยมาที่ไหนก็เห็นมีคนอยู่แค่เนี้ย
นี่นี่หรอกปากเสียมากเรา พูดจาคนได้ไหม
โอ้ยล้อเล่นนะ
ฮะ พูดไป แต่ดูไม่น่าเป็น
ขอน้ำสอง
ก็เล่นก่อน ดุดัน
นี่แต่ที่จริงอะ ไปพูดกับพี่บอมบี้เขาอย่างนั้นอะเดี๋ยวเขาก็ไม่พาเพื่อนเขาที่เป็นโมเดลลิ่งมาดูตัวเบลแล้วเบลจะรู้สึก
เราขอโทษ
ว่าแต่วันนี้น้องเบลมีอะไรไหมพี่ดูป่ะ
มีอยู่แล้วอย่างเบลด้วยนะ
เอ้าเตรียมอะไรทำไมไม่ปรึกษากันเลย
ความลับเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวจะต้องทะลึ่ง
โอ้ my god พูดถึงชีชีก็มากันเลย
เดี๋ยว ไหนจ๊ะใหญ่บอมบี้เด็กที่เธอเรียกฉันตุเด็กที่เธอเรียกฉันมารู้ตัวเนี่ย
อ๋อ แต่เนี่ย เบล
สวัสดีค่ะ
เนี่ยสองคนเนี่ยใช้ได้ทั้งคู่เลยหน่วยก้านอ่ะแล้วคนไหนล่ะที่ใจพี่ดังเข้าวงการอ่ะ
อย่างนี้นี่แหละช่วยสแกนเธอหน่อยยะ
อ่ะเบลทีนี้ยืนขึ้นสิ อ่ะทีนี้หมุนตัว หมุนอีก ไปอีก หมุนไปอีก พอแล้วเดี๋ยวคุณ ฟ้า ทำไมฟ้าได้ประทาน ลูกช้างมาให้แก้วมาลูกให้ลูกช้างแล้ว
แพท มิวสิก
อ่ะทีนี้มานั่งก่อนมาน้องเบล อืมพี่ว่าน้องเบลยังขาดความเป็น ธรรมชาติไปนิดนะน้องเบลลองกลับทำการบ้านดูนะ
เออได้ค่ะแต่ไอ ความธรรมชาติที่พี่ว่าเนี่ยหมายถึงยังไงเหรอคะยกตัวอย่างให้หนูดูหน่อย
ตายแล้วนี่หรอไม่รู้จักว่าคำว่าไม่รู้จักคำว่าธรรมชาติเหรอยะ natural อ่ะรู้จักไหม เกะกะหลีกสิ
แอคไหม เพื่อได้เป็นสาวและชีวิตเดอร์ จะโชว์ความเป็นธรรมชาติ
ไหนขอดูเกมแมนหน่อยดิ
ราศีมาได้รักพร้อมหนึ่งสองสามราศีมาได้รักพร้อมสามสี่ ราศีมาน่ารักคือคักเวลาเราเล่น
แต่จริงๆแล้วเสียงในใจของแกต้องการเรียกเราที่ตา
ราศีมา
โอเคเบลลี่งั้นเดี๋ยวพี่กลับก่อนนะคะบ๊ายบายนะคะเจอกัน สวัสดีครับ
อ้าวสวัสดี
สวัสดีค่ะ
นั่งก่อนนั่งก่อน
ไหนนี่ดูนี่
ผมอ่ะให้เวลาคุณไปหนึ่งเดือนแล้วนะหาเงินมาคืนผมอ่ะตอนนี้ผมก็ยังหาเงินคืนผมไม่ได้ เอาล่ะ จะให้เวลา หาเงินคืนผมไม่ได้ ถ้าหาไม่ได้จะรู้ใช่ไหมว่าจะโดนอะไร ทีนี้เห็นแล้วใช่ไหมโดนอะไร เปลี่ยนใจเลยดีกว่าจัดการมันเลย
เฮ้ยพวกเขาลุก
แล้วนี่คุณคืนพวกผมช้านะ ผมต้องคิดดอกเบี้ยสร้างความเสียหายเพิ่มละร้อยละสามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่เผอิญว่าเดือนที่แล้วนะมันมีสามสิบเอ็ดวัน เพราะฉะนั้นผมต้องคิดอีก หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รวมกับค่าเสียเวลาของพวกผมอีกครั้งละ เท่าไหร่วะ
ห้าพัน
ห้าพัน ฉะนั้นรวมทั้งหมดเป็น ห้าแสนแปดหมื่นสามพัน บาท ผมปัดเป็นตัวเลขกลมๆ หกแสนแล้วกัน ทีนี้รู้ยังว่าเป็นเรา เอาไงดีเฮีย
ยำมันดิ
เดี๋ยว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 ทุกคนใจเย็นพี่พี่ใจเย็นมีอะไร
เฮ้ย
เฮ้ยพี่ ผมว่าถ้าพี่ไม่อยากเจ็บตัว พี่ปล่อยน้องเลยดีกว่า
พูดอย่างนั้นมันจะดีเหรอครับคุณเติ้ล
เฮ้ยแว่น เห็นน้องคนเราเยอะกว่าผมว่าไม่เข้าเรื่อง เฮ้ยพี่ ไอ้วงการเนี่ยผมมาผ่านมาก่อน พวกพี่อ่ะมันคนรุ่นหลัง ผมอ่ะมันคนอาบน้ำร้อนมาก่อนเฮ้ย พวกเด็กวัยกระตอก เคาะหน้าแว่น ไอ้เหลืออกยังแอนอยู่เลยใช่ไหมเนี่ย อาบน้ำกันที่ท่าไหนเนี่ยสงสัยจะอาบกันที่ท่าวัดใช่ไหม
เฮ้ย เห็นเฮียเป็นเพื่อนเล่นเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยปืน เฮ้ยแค่ปืน
เฮ้ย
ฮะปืน
คิดว่าไงล่ะน้อง
พี่ครับผมว่าพี่ใจเย็นๆก่อนดีกว่านะครับ
โอ้อะไรไอ้น้อง
ยิงมาเลยดีกว่าเฮีย
เฮ้ยไม่ต้องรีบร้อนไป น้องที่อยู่นั้นน่ะเด็กเสิร์ฟใช่ไหมขอน้ำให้เฮียแก้วดิ เฮ้ยเร็วๆหน่อยดิหิว
รับขนมจีบซาลาเปาเพิ่มไหมคะ
โดยคนนี่หว่า พี่ใจเย็นก่อนครับ
เฮ้ยตังตก
เฮ้ยไหนวะเก็บดิ
เฮ้ยไหนรีดตังค์อยู่ไหนวะ
เอาเฮ้ยไปแล้วตามไปดิ
ไม่เอาพูดเหนื่อย
เออรอด้วย
เฮ้ย คงพ้นแล้วแหละ รอดแล้ว
แกนี่แมนจริงๆเลยนะ วิ่งสนามหน้ามันเชียว
เฮ้ยก็เราวิ่งนำมาไงเลยหนีรอดมาได้ ฉันว่าเรานั่งพักกันก่อนดีกว่า เฮ้ยลี่ แกดูดาวดิ
บ้า มันไฟโยกตุก เฮ้ยดาวตกอธิษฐานแล้ว
ไฟเพิ่งบิน เพิ่งบินผ่านไปเมื่อกี้ ต้องอธิษฐานด้วยเหรอ ฉันว่าไม่เห็นจำเป็นต้องทำเลย
อ้าวทำไมอ่ะ
ไม่รู้ดิ ไม่เชื่อเรื่องพวกนี้มั้ง
อ้าวแล้วที่แกไปวิ่งแก้บนแก้ผ้าวิ่งอะไรให้พ่อไทยทอยอะไรนั่นน่ะ
เฮ้ยวิ่งอย่างเดียวไม่ได้แก้ผ้า
อืม อ้าวแล้วตอนนั้นแกบนว่าอะไร
รู้สึกจะขอให้ได้ไปเกาหลีมั้ง เออวันนี้แกเป็นอะไรดูไม่เฮฮาเลย
มึงอ่ะ
ไอ้คอลัมน์ความรักอะไรนั่นน่ะนะ
อืมคิดเท่าไหร่ก็คิดไม่ออกเลย
เอางี้ แกเห็นดวงจันทร์นะ มีคนเคยบอกไว้นะ ว่าเวลาตีกอล์ฟอะ ต้องตีให้ถึงดวงจันทร์ เพราะถ้าพลาด มันก็ยังอยู่ท่ามกลางดวงดาว
แล้วมันเกี่ยวกับตรงไหนอ่ะ
มันไม่เกี่ยวหรอก เฮ้ยเอางี้ แกว่า รักเนี่ยมันคือความสุขหรือเปล่า
เราว่าเศร้านะ
หรอแต่เราว่ามันคือทั้งสองอย่างนะ นี่แกอย่าไปเครียดเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรที่แกยังไม่ได้บอกกับเรา
เฮ้ยเรื่องกันจริง
อ่ะเอางี้ แกลองกินนี่ดู
ทำไมอ่ะ ไร
เฮ้ยนี่แกกำลังปฏิเสธช็อกโกแลต ที่เราให้แก เอาหน้าเรื่องแย่ๆที่เกิดขึ้นกับแกวันนี้ มันเป็นสิ่งชดเชยเว้ย เมื่อแลกกับความเบิกบานที่แกได้กินช็อกโกแลตอันนี้ไป มันก็คือการรักษาดุลยภาพของจักรวาล
ไม่มีใครเคยปฏิเสธแกได้
ก็แกไงตลอด เฮ้ยล้อเล่น ยิ้มดิ
อืม รู้สึกดีอ่ะ
ไม่ต้องมาประชดเลย
ไม่ประชด นะ
ไม่เป็นไร
เออเติ้ล ถ้าเมื่อปีก่อน เราไม่ได้ย้ายมาอยู่ที่เนี่ย แกว่าเราจะได้รู้จัก
เราว่า ถ้าเมื่อปีก่อน แก ไม่ได้ย้ายมาที่นี่ จนถึงวันนี้ ฉันเนี่ยแหละ จะเป็นคนไปหาแกเอง เฮ้ย ถึงแล้วเดี๋ยวคนอื่นจะรอกลับดีกว่า ไป
เติ้ล ทางนี้ เมาปะเนี่ยไหวเปล่าให้ดูมา
เฮ้ยเอาดิ
มาเนี่ย